โรงเรียนบ้านโนนสะอาด ได้จัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยคณะครูได้ศึกษาตัวชี้วัด และสาระการเรียนรู้แกนกลางที่ต้องรู้และควรรู้ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยโรงเรียนบ้านโนนสะอาด ได้ร่วมกันประชุมปรึกษาหารือ และ PLC ถึงข้อดีและข้อจำกัด เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนทั้ง 4 ออน ซึ่งโรงเรียนบ้านโนนสะอาด ได้จัดการเรียนการสอนทั้ง 4 ออน ดังนี้ค่ะ 1. การจัดการเรียนการสอนรูปแบบ on air คือการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบโทรทัศน์ ใช้สัญญาณดาวเทียมแบบ KU band และ C band รวมไปถึงช่องทางการเรียนรู้ DLTV ของมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียม ในพระบรมราชูปถัมภ์โรงเรียนวังไกลกังวล ในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Demand คือการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่สามารถเรียนรู้ผ่านเว็บไซต์ เช่น เว็บไซต์
แต่หนูไม่ต้องเขียนนะหนูเขียนตอบ
DLIT YouTube หรือผ่านคลิปการสอนของคุณคร
หนูเขียนตรงนี้ค่ะหนูเขียนว่า ดังนัู้นดังนั้นอะไรคะ
3. การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ คือการจัดการเรียนการสอนผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตสำหรับนักเรียนที่มีความพร้อมด้านอุปกรณ์และระบบอินเทอร์เน็ต ในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เป็นการสื่อสารแบบ2ทาง ซึ่งเป็นการ live stream ระหว่างครูและนักเรียน มีการถามตอบ และมีใบงานออนไลน์ ผ่าน Live Worksheet ผ่าน Google Form
เสร็จแล้วยังเอ่ยเสร็จหรือยัง
Google Meet
เสร็จแล้วค่ะ
Line และ Facebook และผ่านช่องทางอื่นๆตามที่คุณครูนัดหมาย
ใครจะพูดเฉลยบ้างเอ่ย
ผมครับผมครับผมครับ
มาเลยไข่ตุ๋นมาเลย เราทำยังไงบ้างมา
2/3ลบ7/12
ไปเอามาให้ครูดู
เอา ส่วน3คูณ4ลบอีก7/12 2 4 8 3 4 12 8/12ลบ7/12เท่ากับ1/12ตอบ1/12
ครูเขียนไม่ทันเลยพูดเร็วมากตอบเท่าไหร่นะ
1/12ครับ
1/12
1/12ถูกไหมเอ่ย ถูกไหม
ถูกค่ะ
อ่ะตบมือให้ไข่ตุ๋นหน่อยตบมือให้ไข่ตุ๋นหน่อย
ถูกค่ะ
สัวสัว
เย
เก่งมาก
้
4. การจัดการเรียนการสอนรูปแบบ on hand คือการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมด้านอุปกรณ์ โดยจะนำแบบฝึกหัด ใบงาน หนังสือเรียน และสื่อการเรียนรู้อื่น ๆ ไปให้นักเรียนได้เรียนรู้ที่บ้าน ภายใต้ความดูแลของผู้ปกครองที่คอยดูแลช่วยเหลือนักเรียน
ตัวเทิงตัวใหญ่เออนั่นล่ะ
ตัวอะไรครับ
ตัวอะไร A งั้น
ตอนนี้น้องข้าวปั้นกำลังทำการบ้านครับ คุณครูครับ
A เอา
ตัดตามปะมาตัดตามไปปะมา เปลี่ยนทาง ตัดตรงนี้ทีนี้
โรงเรียนบ้านโนนสะอาด ได้จัดทำข่าวประชาสัมพันธ์การจัดการเรียนการสอนแบบ 4 ออน และจัดทำแผนการสอน และรายงานการสอนหน้าเดียว การจัดการเรียนการสอนทั้ง 4 ออน ของโรงเรียนบ้านโนนสะอาด ผู้ปกครองมีส่วนร่วม และเป็นกำลังหลักในการผลักดันให้นักเรียน ได้รับการเรียนรู้อย่างดีที่สุด ร่วมทำ ร่วมมือ และหาแนวทางการแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้สำหรับนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ และร่วมประเมินการเรียนรู้ของนักเรียน ที่เหมาะสมกับรูปแบบการสอน เพื่อให้เกิดผลดี และมีประสิทธิภาพสูงสุดแก่นักเรียน